สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีเป็นพระนะครับ ลึกลับอีกสักองค์หนึ่งนะครับซึ่งผมจะเรียกว่าเป็นพระ ชัยวัฒน์นำลึก นำเลิกนะครับนำเลิกแล้วกันของหลวงปู่ทิมนะปกติจะมี แท่งชนวนนะเขาเรียกว่าจะมีก้านช่อนะฮะ ยาวๆนะฮะ แต่องค์นี้น่าจะถูกตัดออกไป นะครับ สำหรับพระชัยวัฒน์องค์นี้นะครับ ก็จะมีการปิดทองนะครับ ปิดทองทั่วองค์เลยเห็นไหมครับ คือบางทีนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยนะครับ เขาอาจจะมีการปิดทองเพื่อรักษาองค์พระ หรือว่าปิดทองเพื่อ ให้เป็นแบบ มี ความละเมียดละไม้มีความแบบสวยงามนะครับ เพิ่มความเข้มขลังนะครับเนี่ยดู นะครับ ก็องค์นี้ก็จะมีความสวยงามในในลักษณะของ นะครับ ก็จะมีแบบแขนเป็นล่ำๆเนื่องจากจะมีทองนะฮะปิดไว้นะฮะ บางคนจะมองว่าพระ ชัยวัฒน์เนี่ยจะต้องคมนะ แต่องค์นี้นะครับความคมก็มีนะครับ หลังจากนั้นก็คือผมว่าจะ ทำความสะอาดโดยการแกะ เพื่อมาปัด ดูเนื้อภายในนะครับ แต่ผมก็เสียดาย ในคราบของลักษณะที่มีแบบนี้นะครับ ผมจึงนำมาลงนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้ดูว่า พระในลักษณะแบบนี้นะครับ มีหรือว่าไม่มี นะฮะ คือพระแบบนี้นะครับ เราดูความเก่าเป็นหลักนะครับ จากกรอบเนี่ยนะครับก็จะประมาณ ยี่สิบ ปีขึ้น ขึ้นได้นะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ เราดูเลยว่าเวลาเลี่ยมนะครับ ลักษณะของ ไอ้กรอบพระเนี่ย อายุเยอะ หรือว่าพยายามทำเลียนแบบให้เก่าเนี่ยนะครับ เราดูได้โดยช่าง ที่ทำกรอบเนี่ยนะครับเขาจะดู ได้นะครับดูสีนะ สีของกรอบพระนะก็ถือว่าเป็น งานเก่าประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว นะครับ ส่วนพระจะแท้หรือไม่นั้นเราก็ ไม่ทราบได้นะครับ แต่เราก็มีด้วยความศรัทธา ผมจึงนำมาลงให้ทุกท่านได้ดู แล้วก็วิเคราะห์เป็นการศึกษานะครับ ในช่องทางของพระเครื่องลึกลับ ในช่องของผมเองนะครับ ส่วนใครที่จะมีความคิดเห็นอย่างไรนั้นก็ ลงคอมเมนต์ได้เต็มที่นะครับ ผมรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ อ่ะสวัสดีครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ